ตอนที่สามร้อยหกสิบหกเขาพาหมอหลวงมา คุณชายที่ซิ่งเอ๋อเอ่ยถึงก็คือเซียวจิงเฉินและเหลียงฉือเอ๋อ ในราตรีนั้นซิ่งเอ๋อและบ่าวรับใช้คนอื่นๆไม่ได้ถูกพาตัวไปด้วยทว่าพวกเขาถูกคนพากลับมายังบ้านในเมือง ดังนั้นเขาจึงไม่ทราบถึงสถานะของพวกเซียวจิงเฉิน พอหลินจงได้ยินว่าพวกเขามาจึงรีบออกคำสั่งว่าปิดประตูห้ามให้พวกเขาเข้ามาเด็ดขาด เรื่องที่เกิดขึ้นในราตรีนั้นทำให้หลินรวนล้มป่วยหลายวันสิ่งนี้เขาไม่อาจยอมรับได้แม้ว่าจะทราบถึงฐานะของทั้งสองคนแล้วทว่าหลินจงก็ไม่อยากให้พวกเขาเข้าใกล้บุตรสาวของตนอีก หลังจากได้รับคำสั่งซิ่งเอ๋อจึงรีบหมุนตัวเดินออกไปแต่ผู้ใดจะคาดคิดเล่าว่ายังไม่ทันได้เดินออกไปถึงสองก้าวก็เห็นเซียวจิงเฉินและเหลียงฉือเอ้อเดินเข้ามาข้างในแล้วด้านหลังของพวกเขาทั้งสองมีคนตามมาด้วยอีกสองสามคนนอกจากองครักษ์เสื้อแพรแล้วมีชายวัยกลางคนผู้หนึ่งในชุดขุนนาง หลินหานที่กำลังเดินลงมาชั้นล่างเจอกับพวกเขาเข้าพอดีพอเห็นหน้าพวกเขาแล้วหลินหานจึงทำหน้าบึ้งตึงทันใดพวกเจ้ากล้าบุกรุกเข้ามาเช่นนี้เลยหรือคิดว่าตนเองเป็นองครักษ์เสื้อแพรแล้วจะทำอันใดก็ได้หรืออยากจะบุกรุกเข้าบ้านผู้ใดก็สามารถทำได้อย่างนั้นหรือ เหลียงฉือเอ้อตอบกลับด้วยท่าทีไม่แยแสข้าสามารถทำได้เหมือนที่เจ้าเอ่ยนั่นและอย่าว่าแต่บ้านสามัญชนหลังเล็กๆเลยแม้ว่าจะเป็นจวนขุนนางหากพวกเราอยากเข้าไปก็สามารถเข้าไปได้ทั้งนั้นหากพวกเจ้าไม่พอใจ ก็สามารถไปฟ้องร้องที่ราชสำนักได้ หลินหานโมโหจนควันออกหู เหลียงฉือเอ้อหยิ่งยโสจนน่าเหลือเชื่อ เซียวจิงเฉินหันหน้าไปถลึงตาใส่เขาเหลียงฉือเอ้อก็รีบซ่อนรอยยิ้มอวดดีแล้วยืนตัวตรงทันใด รีบขอโทษเสีย คำเอ่ยที่แสนเรียบง่ายทำให้เหลียงฉือเอ้อเบิกตากว้างทันใดเขามองไปที่เซียวจิงเฉินอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเองท่านอ๋องท่านเอ่ยเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร น้ำเสียงของเซียวจิงเฉินฟังดูเย็นชาขึ้นหลายส่วนอย่าให้ข้าต้องเอ่ยเป็นคราที่สอง เหลียงฉือเอ้ยอมจำนนเขายกมือขึ้นคารวะหลินหานอย่างฝืนทนขอโทษ หลินหานไม่อยากรับคำขอโทษจากเขาเลยสักนิดอย่าคิดว่าพวกเจ้าขอโทษแล้วข้าจะยอมรับคำขอโทษพวกเจ้ารีบออกไปจากที่นี่เสียที่นี่ไม่ต้อนรับพวกเจ้า หลินจงรีบเสริมทัพทันใดใช่พวกเจ้ารีบออกไปเสียไม่อย่างนั้นพวกเราจะแจ้งทางการ เซียวจิงเฉินประสานมือคารวะหลินจงท่านลุงหลินเรื่องก่อนหน้านี้ข้าต้องขออภัยด้วยราตรีนั้นเป็นเพราะมีเรื่องสำคัญอย่างแท้จริง ดังนั้นจึงไม่มีเวลาอธิบายให้พวกท่านฟังการที่พาพวกท่านไปที่ค่ายข้ารับรองได้ว่าไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝงเพียงแค่กลัวว่าพวกท่านจะประสบกับอันตรายวันนี้ที่ข้าเดินทางมานั้นเพราะได้ยินว่าแม่นางหลินล้มป่วย ดังนั้นจึงเชิญหมอหลวงมาตรวจอาการให้แม่นางหลินขอรับ หลินจงยังไม่ทันได้เอ่ยอันใดหลินหานเอ่ยขัดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาไม่จำเป็นพวกเจ้ารีบออกไปเสียที่นี่ไม่ต้อนรับพวกเจ้า หลังจากเอ่ยจบเขาจึงตะโกนเสียงดังว่ามีผู้ใดอยู่แถวนี้บ้างมาเชิญพวกเขาออกไปเร็วเข้า ทันใดนั้นก็มีเสียงตะโกนของบ่าวรับใช้ดังขึ้นมาจากชั้นบนนายหญิงใหญ่ ท่านพี่ พอเซียวจิ่งเฉินได้ยินดังนั้นเขาจึงตั้งท่าจะพุ่งขึ้นไปชั้นบนทันใด ทว่าหลินหานกลับเข้ามาขวางเอาไว้ด้านบนเป็นห้องของท่านพี่ของข้าท่านเป็นบุรุษหากขึ้นไปคาดว่าคงไม่เหมาะสม ดังนั้นท่านรีบออกไปจากบ้านของพวกเราเถิดไม่อย่างนั้นข้าจะให้คนไปแจ้งทางการประเดี๋ยวนี้ อาหารอย่าเสียมารยาทเสียงของหลินรวนดังมาจากชั้นบน เมื่อเงยหน้าขึ้นมองเห็นหลินรวนในชุดสีขาวเนื้อบางบัดนี้มีสาวใช้สองคนคอยประคองนางเอาไว้ เพราะนางล้มป่วยใบหน้าที่เคยเล็กอยู่แล้วบัดนี้จึงดูซูบผอมจนน่าสงสารผมถูกรวบไปด้านหลังด้วยผ้าคาดผมสีน้ำเงินอย่างหลวมๆทำให้ใบหน้าของนางดูซีดเซียวเข้าไปใหญ่ทั้งยังดูเหนื่อยล้าเล็กน้อยอีกด้วย ภายใต้การประคับประคองของสาวใช้หลินหรวนค่อยๆเดินลงมาจากชั้นบนเมื่อมาถึงเบื้องหน้าทุกคน นางจึงกล่าวทักทายว่าคารวะอ๋องเซียวน้องชายของหม่อมฉันไม่ได้มีเจตนาล่วงเกิน ดังนั้นท่านอย่าถือสาเขาเลยเพคะ เดิมที่นางคิดว่าตนเองไม่ได้เป็นอันใดแล้วแต่เมื่อครู่ตอนที่เดินลงมาจากเตียง นางก็แทบจะล้มกระแทกพื้นนี่คือสาเหตุของเสียงตะโกนเมื่อครู่ เซียวจิงเฉินมองอาการเจ็บป่วยของนางอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเข้าหากันแน่นในความทรงจำของเขานางเป็นสตรีที่แข็งแกร่งมาโดยตลอดทั้งเป็นสตรีที่มีชีวิตชีวาเป็นอย่างมากท่าทางอ่อนแอเช่นนี้เขาเพิ่งเคยเห็นเป็นคราแรก หลังจากนิ่งเงียบไปชั่วครู่เขาถึงได้เอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนข้าไม่ได้ใจแคบถึงเพียงนั้นวันนี้ที่ข้ามาเพราะข้าพาหมอหลวงมาตรวจอาการของเจ้าเจ้าให้เขาตรวจสักหน่อยเถิดจะได้รู้ว่ายังมีตรงที่ใดผิดปกติอีกหรือไม่ เขาไม่ได้เอ่ยถามความเห็นของนางน้ำเสียงสงบเงียบของเขายากที่จะปฏิเสธได้ ดังนั้นหลินหรวนจึงเผยรอยยิ้มออกมาบางๆพลางเอ่ยว่าขอบพระทัยท่านอ๋องที่เป็นห่วงเชิญเข้ามาตรวจในห้องโถงเถิดเพคะ หลินหานเบิกตากว้างด้วยความโมโหอารวน หลินรวนกวาดตามองเขาเบาๆจากนั้นก็หมุนตัวไปนั่งลงบนเก้าอี้ในห้องโถงแล้วเอ่ยกับหมอหลวงว่าคงต้องรบกวนท่านแล้ว หมอหลวงหัวเราะออกมาเบาๆจากนั้นก็นั่งลงบนเก้าอี้ข้างๆนางพลางหยิบผ้ามาคลุมข้อมือของนางเอาไว้จากนั้นก็ทำการตรวจชีพจรอย่างละเอียดผ่านไปครู่หนึ่งเขาถึงให้นางเปลี่ยนข้อมืออีกข้าง ขั้นตอนการตรวจชีพจรกินเวลาเกือบหนึ่งถ้วยชา หลังจากหมอหลวงเก็บผ้าคลุมเรียบร้อยแล้วเขาจึงลุกขึ้นรายงานต่อเซียวจิ่งเฉินว่าทูลท่านอ๋องชีพจรของแม่นางหลินไม่มีอันใดผิดปกติพะยะค่ะ เซียวจิ่งเฉินขมวดคิ้วเข้าหากันแน่นหากไม่มีอันใดผิดปกติแล้วจะป่วยได้อย่างไร หมอหลวงรีบอธิบายว่าตามที่กระหม่อมคาดเดาก่อนหน้านี้แม่นางหลินน่าจะเหนื่อยล้าพอควรดังนั้นถึงได้ล้มป่วยอย่างกระทันหันนี่ไม่ถือว่าเป็นอาการที่ร้ายแรงแต่อย่างใดเพียงแค่พักผ่อนสักระยะก็จะดีขึ้นเองพะยะค่ะแม่นางหลินอายุยังน้อยร่างกายแข็งแรง ดังนั้นอีกไม่กี่วันชีพจรจะต้องกลับมาเป็นปกติอย่างแน่นอนกระหม่อมจะสั่งยาปรับสมดุลให้แม่นางหลินหากแม่นางหลินดื่มต่อเนื่องสักสองสามวันก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วพะยะค่ะ เซียวจิงเฉินหันหน้าไปมองหลินหรวนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้พลางพยักหน้ารับเช่นนั้นก็ทำตามที่ท่านหมอหลวงกล่าวมาเถิด หมอหลวงยกมือขึ้นคารวะแล้วถอยออกไปด้านข้าง จากนั้นก็หยิบพู่กันขึ้นมาเขียนใบสั่งยาเขาเขียนใบสั่งยาสองสามแผ่นแล้วมอบให้แก่หลินรวนแม่นางหลินโปรดเก็บใบสั่งยาปรับสมดุลนี้เอาไว้ให้ดีมันใช้ได้ผลกับสตรีพอท่านดื่มไปแล้วร่างกายจะฟื้นตัวทำให้ธาตุในร่างกายปรับสมดุลได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ตอนแรกหลินรวนไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าใดนักแต่หลังจากที่ตริตรองดูดีๆแล้วนางถึงได้เข้าใจ หมอหลวงกำลังเอ่ยถึงรอบเดือนหนึ่งนั่นเองบัดนี้นางอายุย่างเข้าสิบสี่ปีตามหลักควรมีรอบเดือนแล้วทว่ามันไม่ยอมมาสักทีตัวนางก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับเรื่องโน้นเรื่องนี้ดังนั้นจึงไม่มีเวลาไปสนใจ หลังจากเข้าใจแล้วหลินรวนจึงเผยรอยยิ้มออกมาพลางเอ่ยกับหมอหลวงว่าขอบใจหมอหลวงยิ่งนักเจ้าค่ะ พอหมอหลวงเห็นดังนั้นจึงหลงคิดไปว่านางไม่เข้าใจในห้องนี้เต็มไปด้วยบุรุษหากจะเอ่ยเตือนคงดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าใดนัก ดังนั้นเขาจึงเรียกสาวใช้ที่ยืนอยู่ด้านข้างไปยังมุมห้องแล้วบอกนางไปตามตรง สาวใช้ผู้นั้นพยักหน้าด้วยความหวาดกลัวเพราะนางเคยประสบกับรอบเดือนมาก่อน เซียวจิงเฉินเหลือบมองไปที่หมอหลวงจากนั้นก็หันหน้าไปมองหลินหรวนแล้วเอ่ยออกมาว่าในราตรีนั้นข้าต้องขอบคุณเจ้าเป็นอย่างมาก เป็นเพราะได้รับความช่วยเหลือจากหลินหรวนพวกเขาถึงสามารถกวาดล้างองค์กรลับได้ราบรื่นถึงเพียงนี้ผู้ที่บาดเจ็บและล้มตายน้อยกว่าที่คาดเอาไว้มากนักนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด หลินหรวนยิ้มอย่างสุภาพไม่ต้องขอบคุณหรอกเพคะเป็นเรื่องที่หม่อมฉันควรทำอยู่แล้ว เซียวจิงเฉินเหลือบมองหลินจงกับหลินหานในห้องโถงท่านลุงหลินกับน้องชายท่านนี้ช่วยออกไปสักครู่ได้หรือไม่ข้ามีเรื่องสำคัญจะสนทนากับนางสักประเดี๋ยว หลินหานรีบปฏิเสธทันใดไม่ได้มีอันใดท่านก็เอ่ยมาตรงนี้ท่านให้พวกเราออกไปเพราะคิดจะใช้โอกาสนี้บีบบังคับให้นางทำเรื่องอื่นอีกใช่หรือไม่ หนึ่งรอบเดือนหมายถึงประจำเดือน